จับมือเล่น อี พี ที่ สิบสอง เล่นสายฟรีวันที่ สิบสอง ในเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อย ต้องเล่นอะไรบ้าง คลิปนี้ไปดูกัน
แมนช็อปโนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่าเชนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อย ในวันที่ สิบสอง ในเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อย กันทุกคน ซึ่งผมต้องกราบขออภัยทุกคนก่อนที่ อี พี ที่ สิบเอ็ด เนี่ยทุกคนมันไม่ได้ลงเพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆทุกคนในการอัด อี พี ที่ สิบเอ็ด เมื่อวานนะผมนะก็คือวันนี้ทุกคนมาอัด อี พี ที่ สิบสอง ให้ทุกคนได้ดูกันเลย ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด กับวันที่ สิบสอง เนี่ยทุกคนมันไม่ค่อยต่างกันมากจริงๆนะผมก็เลยจะพาทุกคนมาดูเลยว่าวันนี้เราซื้อพลังงานถึงเท่าไหร่บ้าง อัพเวลเท่าไหร่บ้าง และมีอะไรเปิดขึ้นมาใหม่บ้างนะครับผมนะ แต่ก่อนอื่นทุกคนผมฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะผมนะ และใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe คนละหนึ่งทีด้วยทุกคน ส่งผมไป สองหมื่น subscribe กันด้วยนะผมนะ และคือตอนนี้ทุกคนใครสนใจ ไอ ดี เฟียว ไอ ดี เทพ ไอ ดี ยู อาร์ แบบราคาถูกๆที่สุดในตลาดทุกคนสามารถไปจัดได้ที่เว็บเต่าเชช็อปนะผมนะ พิมพ์ใน Google ว่าเต่าเชช็อปได้เลยทุกคน ซึ่งนี่อันดับพลังตอนนี้ก็อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ทุกคน ส่วนเต่าเชตัวสายเติมก็ยังอยู่ที่ ห้า ทุกคนนะ ก็เป็น ไอ ดี ของคุณบอลชาวไร่นะผมนะ ที่ทำการให้เรามาเล่นนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับผมนะ ก็ต้องขอบคุณคุณบอลชาวไร่หรือชาวสวนบอลนั่นเองทุกคน ส่วนอันดับหนึ่งก็เป็นคุณบิ๊กหรือ อาร์ โอ บิ๊กภัยพิบัติระดับบิ๊กบิ๊กทุกคนพลังล่อไปสองล้านเจ็ดโห อันดับสองคุณลินโด คือตึงๆ แต่ละคนตึงๆมากทุกคนนะ คุณมิกะ โอ้โห ตึงๆมาก แล้วนี่ใครเนี่ย เฮ้ย คนนี้เหมือนตัวละครลับเพิ่งมาใหม่ แล้วก็เต่าเชฟผมนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวละครลับเหมือนกันทุกคนนะ <laughs> ตึงๆ ตรงนี้ทุกคนก็ใครอยากดูรีวิว ไอ ดี นี้นะครับผมนะ หรืออยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับ ไอ ดี นี้ทุกคน เพราะผมบอกเลย ไอ ดี นั้นนะทุกคน คอนเทนต์สามารถทำเพิ่มมากมายได้แน่นอน เพราะว่าดองตั๋วดำประมาณเกือบ สองร้อย กว่าใบทุกคน รอจัดเกโรเกโรได้เลย ใครอยากดูจริงสามารถไปกดติดตามได้ที่ช่องข้าวหอมเคเคนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ทุกคนผมคาดเดาว่าเราน่าจบที่เวลประมาณ ห้าสิบห้า ได้ทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้ฟาร์มอะไรเพิ่มเติมเลยครับผมนะ ตอนนี้คือ ห้าสิบสี่ ประมาณปลายหลอดแล้วทุกคนตอนนี้นะครับผมนะ ซึ่งตัวละครผมเนี่ยทุกคนเหมือนเดิมเลยตรงนี้นะ ผมขอเน้นใช้ช็อกโกแลตไปก่อน คือผมบอกตรงๆทุกคนสายฟรีอะทุกคนช็อกโกแลตอะต้องมาใช้ให้หมดนะ อะไรที่ยังไม่ได้ฟาร์มก็มาลงดันฟาร์มไปทุกคน พวกไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรว่าพวกใบรับรองไงทุกคนมาฟาร์มให้หมดตรงเนี้ย ผมก็กดฟาร์มไปเลย โอ้โหไม่ต้องรอเวลห้าสิบห้าไงมันถึงจะทะลวงผ่านทีเดียวได้ คือถ้าเวลห้าสิบห้าทุกคนมันก็จะเล่นง่ายขึ้นผมบอกเลยนะ เออตรงนี้ โอเค ฟาร์มฟาร์มกันไป ฟาร์มฟาร์มกันไปวันนี้ ฟึบฟึบฟึบ และก็วงล้อโฆษณาฟรีทุกคนวันเนี้ยผมก็ยังเอาแต่พลังงานเจ็ดอันเหมือนเดิมนะครับผมนะก็คือจะเอาจังหวะเลเวลเจ็ดสิบไปทุกคนสำหรับพลังงานตรงนี้นะทุกคนนะก็สามารถเอากันตามได้ทุกคนตรงนี้อัพไปอัพไป นี่ผมบอกเลยไม่มีคำว่าพอแล้วเดี๋ยวพอเวลห้าสิบห้าใช่ปะแม่งเปิดโหมดอัพพลังมาอีกเนี่ยทุกคนดูเงินผมไหมนะหนึ่งล้านเนี่ยผมบอกเลยไม่พอแน่นอน ตรงนี้เงินไม่พอแน่นอนทุกคนหนึ่งล้านอัพฟุบุกิไปอ่ะนี่ปูบอมสามารถอัพขึ้นไปได้พลังเพิ่ม สองพัน คือจริงๆอ่ะทุกคน ไอ ดี เนี่ยมันยังไม่ดันพลังอะไรมากมายทุกคนเดี๋ยววันเนี้ยมันจะมีทักษะเปิดเพิ่มมาอีกในเวลห้าสิบห้านะแล้วก็จะมีโหมดอัพพลังเพิ่มขึ้นไปอีกทุกคนซึ่งผมคิดว่าพลังเราน่าจะดีดแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องรออัปเดตให้ทุกคนได้ดูว่าพรุ่งนี้ทุกคนพลังผมเนี่ยมันจะเพิ่มเติมไปเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูในวันพรุ่งนี้อีกทีทุกคนนะว่าพลังผมเนี่ยหลังจากผมไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ฟาร์มนั่นมาแล้วเนี่ยพลังผมมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผมนะตรงนี้ โอ้โหแม่งยังไม่เวลห้าสิบห้าทุกคนผมว่าต้องซื้อช็อกโกแลตเพิ่มอีกสองอันตรงนี้ก็ซื้อตามมาได้ทุกคนซื้อตามได้นะถ้าแบบว่าขาดนิดเดียวจริงอ่ะซื้อตามมาได้ทุกคน โอเคยัดให้ตัวไหนดีวะอ่าตรงนี้ขออัพให้ราชาได้ดินไปก่อนละกันทะลวงไปพลังเพิ่มพันห้าผม อัพกันไปอัพกันไปใส่ อี พี ไปทุกคน โอเคสำเร็จ quest ผมนะอ่าอันนี้ผมเคลียร์ไป เคลียร์พวกใบรับรองเลยทุกคนด่าพวกใบรับรองเนี่ยเคลียร์ไปเลย เคลียร์ไปเน้นเคลียร์ไปก่อนครับผมนะตรงนี้ โอเค เมื่อไหร่จะห้าสิบห้าวันน้องชายเมื่อไหร่จะห้าสิบห้าวะ <laughs> จะได้ไปลุยด่านต่อ ไปห้าสิบห้าได้ยัง บ๊บมึงยังไม่ห้าสิบห้าอีกเหรอเกมเอาดีๆบึ้มโอเคห้าสิบห้าที่ร้อยทุกคนซึ่งเนี่ยพอห้าสิบห้าใช่ไหมมันก็จะมีการปลดทักษะเพิ่มขึ้นมาผมนะซึ่งทักษะตรงนี้ทุกคนมันจะทำให้เราเพิ่มพลังค่อนข้างเยอะมากๆทุกคนตรงนี้นะผมพามาดูนี่แล้วมีด่านเปิดมาด้วยแล้วก็ทักษะเปิดนะครับผมนะเดี๋ยวเราน่าจะฟาร์มไปทักษะฝั่งฮีโร่ซะมากกว่าทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมจะเน้นเป็นจีนอสแล้วก็เป็นฟูบุกินะผมนะในฝั่งฮีโร่แล้วก็ปู่บอมทุกคนที่จะเน้นปั้นในฝั่งฮีโร่ไปซะก่อนนะผมตรงนี้รับเพชรกันไปโอเค ไอแพ็คเพชรเนี่ยทุกคนผมแนะนำถ้าใครมีงบก็สามารถจัดกันได้นะเพราะว่ามันให้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมนะในการที่แบบว่าเราทะลวงไปถึงเลเวลแต่ละเลเวลเนี่ยทุกสิบเลเวลทุกคนมันแจกเพชรค่อนข้างเยอะมากๆนะตรงนี้ส่วนดาวม่วงตอนนี้ผมก็ยังไม่ทำนะครับผมนะยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเพิ่มทุกคนน่าจะต้องรอพรุ่งนี้ก่อนสำหรับดาวม่วงนะครับผมอ่ะขอยัดเวลไปก่อน ฟึบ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 ยัดเวลให้ทุกคนไปโอเคสวยๆ เดี๋ยวรอดูเลยทุกคนปลดทักษะด้วย รอดูเลยผมบอกแค่นี้ว่าพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตพลังให้ทุกคนได้ดูผมคิดว่าน่าจะขึ้นประมาณ ห้าแสน ได้อยู่คิดว่านะคิดว่านะก็ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าตรงนี้โอเควันนี้ผมขอยัดอาชูราคาบุโตะเอ้ยไม่ใช่ดิคาบุโตะขึ้นสี่ดาวก่อนแล้วกันทุกคนมาและขอเปิดชิ้นส่วนทักษะสีส้มสักหนึ่งชิ้นอุ้ยได้เป็นการ์ดแบบมังกรทุกคนซึ่งอันนี้ผมได้มาจากกิจกรรมที่เป็นการขุดนะครับผมนะขอโจมตีโอ้โหแม่งป้องกัน เอ้ยกระจอกจัด เกมอืออ่ะ อัพอาชูราคาบุตูขึ้นสี่ดาวผมนะตรงนี้โอ้โหพลังเพิ่ม ห้าพัน ไม่เพิ่มน้อยจังวะ ไม่เพิ่มน้อยจังวะทุกคน โอ้โห น้อยเกินไหนขอดูกิจกรรมดิ มีกิจกรรมอะไรให้เราเล่นมั่งตอนนี้ก็เหมือนจะเหมือนเดิมทุกคนกิจกรรมตอนนี้ผมก็อัญเชิญไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบใบนะอ่ะจัดอีกสิบใบแล้วกันทุกคนตรงนี้ฟึบมาขอสีทองโอ้โหแม่งเงียบกริบ คือตัวจำกัดไม่มาเลยอ่ะจริงๆเกม มึงก็เกินไปอ่ะรับมาทุกคนตรงนี้ต่อภาพชิกซอ โอเคได้เป็นตั๋วแดงมาอีกหนึ่งใบทุกคนไปเปิดกันเลย มา เปิดกันเลยทุกคนตั๋วแดงอีกสิบใบขอตัวจำกัดนะขอสีทองโอ้โหแม่งไม่มีกระตุกกระตุกเลย ไม่มีกระตุกเน็ตกระชากใจเลยทุกคนแม่งเอ้ยเกมดีอ่ะขุดไปทุกคน ขอเป็นเอ้ยนี่ดีครับผมนะชิ้นส่วนสีส้มเพื่อเปิดการบัฟในอนาคตทุกคนถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดี โอเคอ่ะเจอเจ้าราชาทะเลครับผมนะขออนุญาตไปชั้นถัดไปทุกคนซึ่งตอนนี้ทุกคนผมก็อยู่ที่ชั้นประมาณสามสิบสามนะครับผมนะก็ใครอยู่ชั้นไหนแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้ทุกคนอุ้ยดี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  ได้ชิ้นส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวไว้เปิดในอนาคตกันทุกคนแล้ววันนี้ผมขอแลกเป็นของทองหน่อยแล้วกันทุกคนจัดไปเลยขอทองสองชิ้นอย่าลืมมาแลกกันทุกคนมาลุ้น option กันจริงๆก็ไม่หวังอะไรเยอะนะก็หวังเป็นโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์สักสองชิ้น <laughs> กูไม่ได้หวังเยอะเลยยิงจังหวะนี้โอเค มาไหนขอส่งมอบหน่อยทุกคนอย่าลืมมาทำ quest ลับทุกคนนะในการส่งรอบรูปนะครับผมนะมันจะมี quest ลับอยู่นะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นอะไรน่าจะได้เป็นตั๋วม่วงนะคิดว่าน่าจะได้เป็นตั๋วม่วงทุกคนสำหรับวันนี้อ่ะส่งให้ไปเลยห้าอันโอเคที่สุดแล้ว สำเร็จ quest นี่ทุกคนส่งรูปครบห้าสิบรูปทุกคนก็ได้เป็นตั๋วม่วงห้าใบถือว่าเยอะนะผมบอกเลยถือว่าเยอะมากโอ้โหตรงนี้รับไปรับไปรับไปโอเค เรียบร้อยไหมตรงนี้ ฟึบฟึบขอเข้าไปดูหน่อยละกันเดี๋ยวเราค่อยเปิดทุกคนขอไปดูในเฮาส์ทุกคนได้ดูก่อน วันนี้นะครับผมนะรับความสำเร็จกันก่อนละกัน ฟึบแป๊บนึงนะขอรับความสำเร็จหน่อยฟึบฟึบโอ้โหขาดอีกเดียวทุกคนขาดอีกเดียวความสำเร็จผม อันนี้นักร้องครับผม โอเคอย่าลืมมาเคลียร์ quest พวกนี้ทุกคนมันแจกพวก ของจัดปาร์ตี้นะทุกคนนะสำหรับ quest พวกนี้แล้วก็ตอนวิสิบห้าเนี่ยทุกคนเหมือนจะมี ห้องวิจัยเพิ่มขึ้นมาอีกห้องหนึ่งซึ่งตอนนี้ผมใส่ไปคอปูบอมไปทุกคน มันก็เพิ่มพลังค่อนข้างเยอะนะเห็นป่ะโอ้โหเพิ่มมา หกพัน ถือว่าแจ่มแมวส่วนลงยิมก็ยังไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมทุกคนถ้าผมมาอัพพวกนี้พลังผมเพิ่มขึ้นไปอีกเดี๋ยววันนี้เราค่อยจัดตักจัดเต็มมันทุกคนนะในการอัพขึ้นพลังนะตรงนี้ โอเคมา มาเอาเลยไหมเอาเลยไหมทุกคนขอโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับผมนะโป้งไหมไซตามะ ไซตามะวิดพื้นมึงดูดเกลือ มานักโทษขอโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ฟึบโอ้แม่งมันโจมตีโจมตี ได้อยู่ได้อยู่โป้งไปสูตรขอ เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ อ้าว ป้องกันไอเวน เกมหมา โอเค ทุกคนขอรีทิ้งนะป้องกันนะ คือผมไม่อยากให้มันขวางหูขวางตาในไอดีผมหลักๆแหละป้องกันหน่อยทุกคน รีทิ้งไปเลย รีทิ้งไปเลยทุกคน อ่ะ ใส่ให้ฟูบุกิไปครับผมนะ น้องรัก แม่ง ใส่ให้ตัวไหนได้อีกบ้างเนี่ย ของม่วงเรามีประมาณสามชิ้น เดี๋ยวขอดูดิว่าเราสามารถใส่ให้ใครได้บ้างนะ เสื้อโจมตีหรอ อืม เหมือนจะใส่ไม่ได้ เออ เหมือนจะใส่โซนิกได้อยู่ทุกคน ใส่ให้โซนิกมาพลังเพิ่มขึ้น สองพัน โอเคถือโอเค แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ทุกคน ตรงนี้ แล้วขอรีไปแล้วผมนะ เพื่อมาอัพไปโซนิก อืม แต่ยังไม่รีดีกว่า อ่ะ อัพไปก่อน ฟึบฟึบฟึบ อันนี้อัพไป ฟึบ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  น่าจะสี่แสนได้ปะในการอัพตรงเนี้ย ต้องรอดูกันไปก่อน โอ้โห อัพอยู่ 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 tier หกสิบ tier หกสิบ ไปไปไปเอาเวลสี่สิบปอ โอเค อันนี้ก็อัพไป น่าจะสี่แสนได้อยู่นะทุกคน เพราะเดี๋ยวผมจะไปอัพไอตัวฝึกฝนอีก ตัวเวลห้าสิบห้าเนี่ย โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวค่อยมาอัพกันต่อวันนี้ บอกเลยคำเดียววันนี้ดันกันยาวๆเรามีกระป๋องม่วงโคตรเยอะ เรามีกระป๋องม่วงโคตรเยอะทุกคนผมน่าจะลงหมดเลยนะ เพราะว่ากิจกรรมต้นเดือนหน้าเนี่ยมันไม่ใช่กิจกรรมป๋องม่วงนะครับผมนะ ก็เลยไม่จะดองไปทำไมก่อนตรงนี้คนขอเอาไปฟาร์มพวกทักตรงทักษะก่อน โอเค รับเงินกันมา รับเงินกันมา ฟึบ แล้วตอนนี้ทุกคนผมบอกเลยเพชรผมเยอะมาก เพชรผมเยอะมากนะ ไม่จำเป็นต้องไปแบบว่าดองเพชรนะครับผมนะ ก็ซื้อพลังงานตามที่ผมซื้อไปเลยทุกคนนะ ไม่ต้องไปดองเพชรซื้อแพ็คนู่นแพ็คนี่ทุกคน ส่วนแพ็คเนี้ยไปซื้อสิ้นเดือนได้ ก็คือถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าให้ไปซื้อแพ็คที่มาจากกิจกรรมดีกว่าทุกคนนะ อย่างกิจกรรมกาโลเงี้ย ผมก็ไม่ได้ซื้อแพ็คอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะผมนะ เนี่ยไม่ได้ซื้อนั้นทุกคนแพ็คพวกเนี้ย มันเปลืองเพชรนะ ตรงนี้ผมมองว่าถ้าจะซื้อจริงๆอ่ะทุกคนผมแนะนำให้ไปซื้อในแพ็คที่มันเป็นกิจกรรมกาโล เอส เอส อาร์ บวกดีกว่า เนี่ยไอแพ็คเนี้ยทุกคนนะที่มันจะได้เป็นหินพัฒนาฮีโร่เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เพชรเนี่ยทุกคนไปซื้อตรงนี้ดีกว่า โอเค รับของกันมา รับของกันมา เพราะยังไงผมซื้ออยู่แล้วทุกคน อันนี้ต้องซื้อรอบเพิ่ม โอ้โห ไม่เอาละ แล้วร่างแรกกูตีตายแล้วเนี่ย เหมือนร่างแรกยังตีไม่ตายนะ ทำไมทะลุมาร่างสองได้วะ เออ ร่างแรกยังตีไม่ตาย เดี๋ยวต้องตีร่างแรกก่อนทุกคน เพราะว่าถ้าตีร่างแรกตายทุกคนมันจะได้เป็นของค่อนข้างเยอะนะทุกคนนะ เอามาแลกของรางวัลนะ ตรงนี้ก็ โห คือไอดีเราไม่มีตัวตีบอสอะ <laughs> หลักๆมันไม่มีตัวตีบอสทุกคน ก็คือต้องหวังพึ่งกาโร่ ตัวนี้ต้องหวังพึ่งกาโร่ก่อน คิดว่าไอ้กาโร่ของผมเนี่ย เดือนหน้าเป็นกระบองเหล็กอะผมว่าผมน่าจะประสานกาโร่ในเดือนหน้าได้แน่นอน เดือนหน้าเนี่ยเราได้เล่นกาโร่แน่นอนทุกคนในวันที่หนึ่งเนี่ยคิดว่านะ อ่ะ ตรงนี้อัพไปฝึกสายทุกคนดูเงินผมนะ ข้างบนเนี่ยเห็นไหมตอนนี้หกแสนแล้วทุกคนดูดิ คือมันใช้เงินเยอะมากโหมดเนี้ย ดูดิ ใช้เยอะมาก โอ้โห สี่ร้อยสามร้อยไปดิ โอ้โห ดูดิ ดูเงินเหลือสี่แสนแล้วทุกคน <laughs> บอกเลยให้ดองเงินกันไว้เยอะๆ จริงๆโหมดเนี้ยดองเงินกันไว้เลย สองสามสี่ล้านล้านนะทุกคนดองกันไว้เลย ดูดิ เหลือแสนเดียวแล้วทุกคน เหลือแสนเดียวแล้ว โอ้โห พลังเพิ่มมาสี่แสน นิดๆ เรียบร้อย เหลือสามหมื่น เงินผม เรียบร้อย เหลือหกร้อย แม่งเหลือหกร้อยทุกคนเงินโอ้โหหมดเกลี้ยง พลังอยู่ที่สี่แสนสองณตอนนี้ โอเค อัพไป เหลือหกพันเกลี้ยงแบบเกลี้ยงจัดๆทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาไอ้สำรวจไซตามะเอาทุกคนเพราะว่าการสำรวจไซตามะเนี่ยมันได้เป็น เงินด้วยครับผมนะ ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาสำรวจกันแล้วกันทุกคน ประมาณนี้เลยวันนี้นะ คิดว่าก็น่าจะไม่มีอะไรทุกคนส่วนรูปภาพก็ทำอยู่ที่โลซิเวอร์แฟงนะ ใครมีในกิลสามารถส่งให้กันได้เลยเดี๋ยวผมนะสำหรับคนในกิลของ อาร์ โอ Big นะครับผมนะ ตรงนี้สามารถส่งให้กันได้เลยทุกคน เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนวันนี้นะ ก็น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตกันมามากทุกคนสำหรับวันนี้นะ ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ทุกคน ก็ซีรีส์นี้ผมตั้งใจทำจริงๆทุกคนก็ฝากทุกคนกดติดตามกันด้วย ใครเล่นตามกันก็สามารถเล่นตามมาได้เลยทุกคน เพราะว่าผมก็น่าจะสอนได้หมดเลยใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้ทุกคน หรือมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ นี่เต๋าเชยังไม่ไปกดนะ ตรงนี้เดี๋ยวรีบเข้าไปกด ไอ ดี นั้นนะครับผมนะโหวันนี้เพจก็น้อยจัง <laughs> ประมาณนี้ทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยครับผมนะ และเหมือนเดิมทุกคน เมื่อผมเลิกเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เมื่อไหร่ ไอ ดี นี้แจกแน่นอนทุกคนนะ และคนที่จะได้ ไอ ดี นี้ไปผมบอกเลยว่าต้องติดตามแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี ปัจจุบันนะถึงจะได้นะ เพราะว่าคำถามนะทุกคนมันอยู่ในช่วง อี พี แต่ละ อี พี แน่นอนนะครับผมนะตรงนี้นะ เพราะว่ามันแจกก็ ไอ ดี มันตึงอะทุกคนก็ต้องแจกยากหน่อยครับผมนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้พร้อมเล่นพูดตรงๆก็พร้อมเล่นทุกคน คือวางแผนไว้อย่างดีแน่นอน ไอ ดี นี้ครับผมนะ ประมาณนี้ทุกคนก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe อีกหนึ่งรอบทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีครับ